พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
แต่มีความคิด ประดิษฐ์สร้างสรรค์เริ่มดำเนินทางที่แต่อย่ารอดีจะประจำได้ นี่ขอฝากอนุโมทนาสาธุการแก่ท่านทั้งหลายด้วยเจริญกรรมฐาน ทำให้จิตมั่นคง ทำให้จิตเป็นกุศล แล้วทำอะไรก็ได้ผลมีเมตตาปราณีเอื้อเฟื้อข่าวเหลือไปดูกันในสังคมต่อไปจะมีประโยชน์ไม่ใช่น้อยขอฝากท่านทั้งหลายไว้ในโอกาสนี้ด้วย จะเป็นประโยชน์แก่ท่านเอง
สนับสนุนโดย น้ำส้มสายชูสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง